สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CyclingStory ปั่นหาเรื่องวันนี้ CyclingStory เราจะพาไปดูเจ้า Trek Madone SL7 คันนี้นะครับ คันที่เห็นในรูปนี้แหละครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สื่อหลายๆสำนักก็พยายามรีวิวเจ้า Trek Madone SL7 นี้ เมื่อสักอาทิตย์ สอง อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็รีวิวกันหลายสำนักเลยนะครับ ทาง CyclingStory เองก็เลยอยากจะรีวิวนะครับให้กับเพื่อนๆ และก็สมาชิกของช่อง CyclingStory ได้รับทราบข้อมูลกันนะครับว่าเจ้า Trek Madone SL7 คันนี้ มีคุณสมบัติอะไรกันบ้าง ข้อเด่นๆของมันมีอะไรกันบ้างครับ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่อง CyclingStory กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ต้องบอกว่าเจ้า Trek คันนี้ชื่อเต็มๆของมันคือ Trek Madone SL7 Disc eTap นะครับ หลายๆคนก็คงคุ้นชื่อคำว่า eTap eTap เป็นชุดเกียร์ของทาง SRAM นะครับ คือชุดขับเคลื่อนที่เป็นตัวไฟฟ้านั่นเองครับ ถ้าเป็นตัว Shimano เนี่ยเขาจะใช้คำว่า ดี ไอ ทู ถ้าเป็นตัว SRAM เนี่ยเขาใช้คำว่า eTap ดูจากรูปร่างและรูปทรงของเจ้า Trek Madone SL7 คันนี้ ต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานประสิทธิภาพเรื่องของ Aerodynamic ขั้นสูง และคุณภาพของการขับขี่ที่ราบลื่นนั่นเองครับ เข้ากับการเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็วและเชื่อถือได้ของชุด SRAM eTap และก็มาพร้อมกับตัวล้อคาร์บอนที่เป็น Aero นะครับ และก็ตัว Power Meter ที่ทาง SRAM เนี่ยเขาติดมาให้กับตัวชุดขับเคลื่อน และก็ยังมาพร้อมกับตัวเบรกนะครับ ชุดเบรกของทาง SRAM ที่เป็นตัวดิสเบรกแบบไฮดรอลิก ที่พร้อมหยุดทุกสภาพอากาศ และในชุดตัวเฟรมและก็ตัวตะเกียบเองนะครับ ทาง Trek เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า โอ ซี วี แอล Series ห้าร้อย และส่วนตัวตะเกียบเองเขาใช้ดีไซน์ที่เขาบอกว่าเป็น Camtrail Vital Foil ที่เป็นการดีไซน์ให้ลมสามารถตัดผ่านตัวตะเกียบได้ดี นอกจากนี้แล้วทาง Trek ก็ยังได้ออกมาบอกอีกนะครับว่าเจ้า Trek Madone SL7 คันนี้ยังมีระบบที่เป็นตัว ISO Speed ให้กับ Trek คันนี้นะครับ ระบบ ISO Speed คือระบบที่กันสั่นสะเทือนเวลาเราปั่นทางวิบากทางที่มีหินนิดๆนะครับ ระบบนี้จะช่วยให้ผู้ขับขี่ได้ปั่นได้ราบรื่นยิ่งขึ้น หรือว่าปั่น smooth มากขึ้น และสุดท้ายนี้ทาง Trek นะครับก็ยังได้ออกมาบอกอีกนะครับว่าถ้าเกิดใครได้ Trek Madone SL7 คันนี้ไปครอบครอง คุณจะได้เรื่องของความเร็วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาดีไซน์มาเพื่อหลักการ Aerodynamic รวมถึงคุณภาพของการขับขี่ที่เหนือกว่าของจักรยานแข่งระดับสุดยอดของ Trek นะครับ บวกกับความแม่นยำของระบบขับเคลื่อนที่ใช้เป็นอิเล็กทรอนิกส์แบบไร้สายของ SRAM Force eTap ว่าไปแล้วเราก็อยากจะดูสเปคคร่าวๆของเจ้า Trek Madone SL7 คันนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสเปคคร่าวๆกันหน่อย ไม่ว่าจะเป็นตัวเฟรมตัว fork หรือว่าตะเกียบนะครับ อย่างที่ผมบอกตัวเฟรมตัว fork เนี่ยเขาใช้ตัว โอ ซี วี แอล Carbon ที่ใช้ชื่อของทาง Trek ที่เขาดีไซน์มานะครับ คือซีรีส์ ห้าร้อย แล้วก็ตัวตะเกียบก็ใช้ของ Kanthal Viral Foil Full Carbon นั่นเองนะครับทำให้ตะเกียบนะครับ ลมเวลาเราปั่นจักรยาน ลมก็จะตัดตะเกียบทำให้เราปั่นได้เร็วมากยิ่งขึ้น มาดูส่วนของล้อกันบ้างนะครับ คือล้อหน้าล้อหลังนะครับ ก็ใช้ของ Bontrager Pro ห้าสิบเอ็ด นะครับ ล้อหลังก็เช่นกันใช้ Bontrager Pro ห้าสิบเอ็ด เช่นกัน ส่วนยางก็ใช้ของ Bontrager อาร์ สาม นะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยสามารถรองรับได้ถึงขนาด สามสิบสี่ เลยนะครับ ปกติจักรยานทั่วไปก็เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด อันนี้สามารถรองรับได้ถึง สามสิบ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนชุดขับเคลื่อนกันนะครับ ผมจะเริ่มจากตัว shifter หรือว่าคันเกียร์เนี่ย ชุดขับเคลื่อนเนี่ยเขาใช้ของ SRAM ทั้งหมด shifter คันเกียร์เนี่ยเขาใช้ของ SRAM Force eTap เอ เอ็กซ์ เอส สิบสอง Speed นะครับ สับจานหน้าก็ใช้ของตัว SRAM Force eTap เช่นกัน ตัวเกียร์หลัง Rear Derailleur ก็ใช้ SRAM Force eTap เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดจานใหญ่สุดเฟืองหลังสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก ฟันนะครับ ตัวแคร้งหรือว่าตัวขาจานเนี่ยเขามีอยู่ สอง แบบให้เลือกคือไซส์ ห้าสิบ ไซส์ ห้าสิบสอง ตัวนี้จะความยาวขาจานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ติด power meter ให้ด้วย แล้วก็ไซส์ ห้าสิบสี่ ไซส์ ห้าสิบหก ตัวนี้เขาใช้ขาจานขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็รวมไปถึงตัวโซ่นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ของ SRAM Force สิบสอง Speed เรามาดูในส่วนของตัว Saddle เบาะแล้วก็ Seat Post หลักอานนะครับ ตัว Saddle เบาะเนี่ยเขาใช้ของ Bontrager ถ้าเป็นตัวหลักอานเนี่ยเขาใช้ของดีไซน์ของ Trek เอง เขาเรียกว่า Madone Aero Carbon Internal Seat Mat Cap นั่นเองนะครับ ก็จะมีไซส์ตั้งแต่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก เรามาดูในส่วนของ Handlebar ตัวแฮนด์จับแล้วก็ตัวผ้าพันแฮนด์นะครับ ตัวแฮนด์จับเนี่ยเขาใช้ของ Bontrager Elite Aero วี อาร์ ซี เอฟ นะครับ ตัว Handlebar ตัวบาร์เนี่ยก็มีอยู่ สาม ขนาดนะครับ คือขนาด สี่สิบ เซน สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ ส่วนผ้าพันแฮนด์เนี่ยก็ใช้ของ Bontrager Super Struck Perfect Tape นั่นเอง สุดท้ายนี้เรามาดูเรื่องของ stem นะครับ stem เนี่ยเขาก็มีอยู่ความยาวก็มีอยู่หลายหลายแบบนะครับ ถ้าเป็นตัวไซส์ ห้าสิบ ความยาวอยู่ที่ แปดสิบ ไซส์ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ความยาวอยู่ที่ เก้าสิบ มิล ไซส์ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด นี่ความยาว หนึ่งร้อย มิลเลยนะครับ แล้วก็ไซส์ใหญ่สุดคือไซส์ หกสิบ หกสิบสอง เนี่ยความยาวคือ หนึ่งร้อยสิบ มิล และก็ขนาด diameter ของ stem ก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็องศาของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด องศา และหลายคนก็คงสงสัยนะครับว่าเจ้า Trek Madone เอส แอล เซเว่น คันนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้าหนึ่ง กิโลกรัม อันนี้คือไซส์ ห้าสิบหก นะครับ แล้วก็ จักรยานคันนี้สามารถรับน้ำหนักได้maximum สูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม เป็นไงกันบ้างครับ ผมได้เอาเจ้า Trek Madone เอส แอล เซเว่น ปี สองพันยี่สิบสอง มาฝากกันนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะครับ ดูคลิปนี้แล้วถ้ามีคอมเมนต์หรือว่าข้อแนะนำนะครับ ที่ถ้าหากผมขาดอะไรไป หรือว่าตกขาดตกบกพร่องอะไรไป ข้อมูลชุดไหนไปก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อให้เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่กำลังสนใจเจ้า Trek Madone เอส แอล เซเว่น คันนี้ ครับสุดท้ายนี้ทาง CyclingStory ก็ฝากนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนดูคลิปแล้วชอบคอนเทนต์สไตล์ CyclingStory อย่าลืมนะครับ อย่าลืมผมฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนดังๆ ให้กับทางช่อง CyclingStory กันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ สี่พัน sub แล้วนะครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวทยอยไป ห้าพัน sub หกพัน sub ด้วยกันนะครับ วันนี้ CyclingStory ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ